สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV มาถึง paper ของ BlackRock กันบ้างนะครับ กลางปีแบบนี้มีมุมมองการลงทุนเปลี่ยนแปลงไปยังไงตั้งแต่ต้นปีเนาะ BlackRock เนี่ยเชียร์จีนแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลย จะไปต่อหรือเปล่า รวมถึงปัจจุบันนี้หุ้นฟื้นตัวมาร้อนแรง จะไปต่อยังไงด้วยเหตุผลใด และก็อยู่กลุ่มไหนเป็นหลักนะครับ ฟังสั้นๆ รับรองรู้เรื่อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม Phongthorn TV มาอย่างยาวนานนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็มีเพจ Phongthorn TV แล้วนะครับใน Facebook สามารถไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ ก็เพราะว่ามีคนบอกมาว่าเฮ้ยในคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีมันมีเนื้อหามันมีหัวข้อบางเรื่องที่น่าสนใจและอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะยังใช้ YouTube Channel ตรงนี้เป็นตัวตั้งเป็นตัวคอนเทนต์หลักนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น แต่จะเอาข้อมูลบางส่วน บางหน้าที่คิดว่าน่าจะสำคัญ แล้วก็เป็นหลักในการลงทุนแบบระยะกลางถึงยาวเนี่ยไปขยายต่อไปเพิ่มเติมในเพจของ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามได้ 2 ช่องทางเหมือนเดิม แต่ว่า YouTube Channel จะเป็นหลักนะครับ เจอกันได้รับรองไม่หนีไปไหนนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ Paper BlackRock นะครับที่เราคุยมาตั้งแต่ต้นปีเนาะว่าเขามีมุมมองการลงทุนยังไงบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงแล้วเรามาอัปเดตสั้นๆกันเลยดีกว่านะครับ เห็นเสื้อแล้วนี่ต้องบอกว่าพอจะเดาๆได้นะว่าแนวโน้มจะไปในทิศทางใดนะครับ ไปดูเลยครับสั้นๆ Mid-Year นะครับ 2021 ก็ต้องบอกว่า BlackRock เนี่ยเป็นเจ้าหนึ่งที่ขยันออก paper มากนะครับ จะมีทุก week นะครับประมาณวันจันทร์เย็นๆนะครับก็จะออกมาว่ามุมมองในการลงทุนมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นแบบเชิงเชียร์มากว่าให้ซื้อให้ขายอะไรนะครับ แต่จะเป็นการเอากราฟเอาข้อมูลทาง economic ข้อมูลที่อยู่ในตลาดที่น่าสนใจเนี่ยมา snapshot สั้นๆให้ดูนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ใน description สามารถไปดูได้แบบฟรีๆนะครับ เพื่อที่แบบเฮ้ยพงธรมาช้าว่ะ ขอติดตามเองเลยดีกว่า ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ห่วงไม่ห้ามแต่อย่างใด กลางปีนะครับก็ต้องบอกว่ามุมมองโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่ายังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ ถ้าเป็นจีนเนี่ยก็ยังจีนอยู่ แต่ว่าอาจจะชะลอลงด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับ แต่มีกลุ่มใหม่ๆแน่นอนนะครับว่าเขาอยากให้ไปลงทุนในอะไรเพิ่มนะครับ มาย้ำธีมก่อนนะครับ3ธีมของ BlackRock นะครับก็ New Normal นะครับแน่นอนเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือว่าเป็นลักษณะวงกว้างมากขึ้นนะครับ ก็คือกระจายไปอยู่นอก US มากขึ้น เพราะว่า valuation ราคาหุ้นของ US เนี่ยก็ทำ new high ตลอดนะครับ ขนาด BlackRock ยังกลัวๆนะหวั่นๆว่าเอ้ยมันจะอาจจะมีการพักฐานแบบรุนแรงได้นะครับ ก็ให้ไปลงทุนในหุ้นกลุ่มอื่นบ้างนะครับ เช่น UK ยุโรปหรือญี่ปุ่นนะครับ เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นได้นะครับ มาตรการผ่อนคลายจะค่อยๆถอดออกค่อยๆถอดออกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการลงทุนในหุ้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังคงไปต่อได้แล้วก็อยู่ในมุมมองที่เป็น positive นะครับธีมที่ 2 คือเรื่องของ China Stand Out นะครับเอายังสบายใจได้อยู่นะครับว่าBlackRock ยังไม่ทิ้งเราไปไหนนะฮะ ใครที่ดอยจีนอยู่ก็ยังบอกว่าโอเค ยังมีปัจจัยที่ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าจีนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับตัวลงมาตั้งแต่ช่วงกลางกุมภาเนาะตั้งแต่ BlackRock เริ่มเชียร์นี่ลงมาตลอดเลยนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการแบบพักฐานแบบ healthy นะครับเพราะว่าเป็นการมองไปที่คุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับมีการปรับโครงสร้าง มีการออกกระบวนการ มีกฎเกณฑ์ใหม่ๆออกมาเพื่อควบคุมความร้อนแรงของเศรษฐกิจนะครับก็มองว่าเป็น quality ในระยะยาวนะครับธีมที่ 3 คือเรื่องของการ Journey to Net Zero นะครับเรื่องของพลังงานสะอาด เรื่องของ Green Infrastructure นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนออกมา แต่ว่าทาง BlackRock มองว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างขรุขระพอสมควร เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ย 2021 เนาะเป้าหมายของสหรัฐ 2050 นะครับ ประมาณ 30 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบgo แบบ straight up อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยจะมีเรื่องที่เราต้องติดตาม แต่ BlackRock มองว่าตรงนี้จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆนะครับ BlackRock มองว่าธีมเนี้ยตลาดยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะยังไม่ค่อยเห็นแปลว่าก็ยังสามารถซื้อได้อยู่รอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับธีมนี้ว่าจะอยู่ได้นานและอยู่ได้ทนหรือเปล่า โอเค ไปกันเลยดีกว่า อันนี้ผมว่าสวยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ BlackRock ทำออกมาแล้วค่อนข้างเห็นภาพทีเดียวว่า ถ้าเทียบกับการฟื้นตัวจากวิกฤตเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็น GFC เนาะ Global Financial Crisis เป็นเรื่องของ .com bubble นะครับ ปัจจุบันวิกฤตก็คือตัวโควิด -19 นะครับ อย่างที่ทราบกันดี ถ้าเทียบกันแล้วในแต่ละช็อตในแต่ละวิกฤตเนี่ยเราอยู่จุดไหนนะครับจากการฟื้นตัวเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับเขาก็ทำออกมาให้ดูง่ายดีนะครับ เหมือนบันไดงูเนาะก็ถ้าตอบถูกก็ไปต่อตอบถูกไปต่อนะครับ ตอบผิดก็อยู่ข้างล่างต่อไปตอบถูกไปต่อนะครับหุ้นขึ้นต่อ ตอบไม่ถูกก็เดินมาทางขวานิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ฮะ เราอยู่ตรงนี้ฮะเราอยู่ตรงที่ฟื้นมาจากตัววิกฤตประมาณนึงแล้วนะครับ ฟื้นมาเรื่อยมาอยู่ตรงนี้ละนะครับ โอกาสที่จะไปต่อได้เนี่ยมันมีเหตุปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ผมสรุปมาให้สั้นๆนะครับ ไม่ต้องอ่านละดูตรงนี้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวนี้มีเขียนได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดจะเทียบจากตัววิกฤตโควิดเนาะเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยตัวปี 2008 เนาะหรือปีก่อนปี 2008 เนี่ยเราไม่มีมาตรการในการกระตุ้นอัดฉีดผ่อนคลายเนาะเราก็จะเป็นการฟื้นตัวแบบช้าๆนะครับแล้วค่อยมาฟื้นตัวได้กินระยะประมาณแบบ 8-10 ปีนะครับตามวัฏจักรเศรษฐกิจทั่วๆไป แต่พอหลังจากยุค .com ยุค global financial crisis เนาะเรามีเฟดเรามีธนาคารกลางทั่วโลก ต่างจะออกมาตรการกันแบบออกมาช่วยกระตุ้นออกมาช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องลากยาวถึง 10 ปีในการฟื้นตัวนะครับก็เลยมีกระบวนการอัดฉีดออกมานะครับไม่ใช่ล้างรถนะอัดฉีดนะก็พอโควิด -19 เราก็ขึ้นมานะครับฟื้นตัวขึ้นมาได้เพราะเรามีมาตรการ QE มากมายเนาะแต่ถ้าจะฟื้นต่อไปได้เนี่ยเหมือนสมัยช่วงปี 2000 เนี่ยก็คือว่าเอ้ยเศรษฐกิจบูมกลับมาบูมอีกรอบนึงนะครับมีเรื่องเทคโนโลยีแพลตฟอร์มมีอีคอมเมิร์ซเข้ามามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันบูมต่อไปได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันช่วงของโควิดปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคือเราฟื้นขึ้นตัวขึ้นมาได้ก็จริง แต่ว่าไม่ทำให้เกิดการเติบโตแบบก้าวกระโดดต่อเนื่องหลังจากโควิดแบบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในเส้นทางนี้นะครับค่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับพอไปไหว ฟื้นได้แค่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ปังนะครับก็มาถึงจุดที่ต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งครับว่าเฮ้ยในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่า policy เนี่ยมันมีการรีบยกเลิกเร็วเกินไปเนาะ QE tapering เร็วเกินไปมีการลดมาตรการผ่อนคลายงดการซื้อสินทรัพย์เร็วเกินไปเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจสามารถที่จะกลับลงไปฟุบตัวตลาดหุ้นก็ตามลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องระวังแต่ว่าในที่ผ่านมาช่วงโควิดนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับคือเรามีการมาตรการในการผ่อนคลายเนี่ยอย่างต่อเนื่องไม่รีบลดไม่รีบยกเลิกนะครับก็รอดไปอีกหนึ่งเปราะก็ขึ้นมาอีกนะครับถามว่าจุดนี้ที่จะเป็นความเสี่ยงต่อไปคืออะไรฮะเกิดการภาวะฟองสบู่ครับคือมีการเล่นหุ้นในตลาดแบบรุนแรงนะปั่นราคากันขึ้นไปนะครับมีการทุ่มใน sector ใด sector หนึ่งนะครับมีการซื้ออสังหา มีการซื้อหุ้น tech แบบรุนแรงนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันแบบจะกลับไปฟุบอีกรอบหนึ่งก็เลยไม่เกิดขึ้นนะครับก็มาถึงปัจจุบันของเราตรงนี้นะครับสุดท้ายนะครับปัญหาเพียงอย่างเดียวที่กั้นระหว่างเราในปัจจุบันนี้กับ New Normal ระดับสูงใหม่เนี่ยมันคือเรื่องของการที่เฟดต้องไม่ taper ช้าเกินไปนะครับเร็วเกินไปก็ไม่ดีช้าเกินไปก็ไม่ดีนะครับดอกเบี้ยมันจะมีทิศทางผันผวนเงินเฟ้อจะควบคุมลำบากนะครับก็ไม่ดีต่อเศรษฐกิจและตลาดหุ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในบทเรียนที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเฟดกับธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยต้องมีกลยุทธ์ในการดำเนินที่ค่อนข้าง smooth นะครับมีการสื่อสารมีการดำเนินการที่ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็เป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับก็จะทำให้เราสามารถไปสู่จุดที่เรียกว่า new normal ได้เงินเฟ้อค่อยๆขึ้นได้ค่อยๆขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับลดการซื้อสินทรัพย์เศรษฐกิจค่อยๆเปิดได้นะครับแล้วค่อยๆเพิ่มความร้อนแรงขึ้นตามลำดับให้ทุกคนสามารถปรับตัวได้ทันก็จะเป็นเศรษฐกิจที่อยู่ในระดับสูงใหม่ที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะในช่วงปัจจุบันนี้จนถึงปีประมาณกลางปี 2023 รับรองว่ารู้เรื่องว่าเราจะ new normal หรือเปล่านะครับประเด็นต่อไปก็คือว่าแล้วมันต้องประมาณไหนนะครับถึงจะเรียกได้ว่าร้อนแรงแบบพอดีพอดีนะครับ BlackRock ก็บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่เป็น QE อัดกัน 1 2 3 4 แล้วแบบใหญ่ที่สุดในช่วงโควิดเนี่ยความร้อนแรงของเศรษฐกิจเนี่ยตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันแบบถูกกดค่อนข้างต่ำนะครับการหมุนเวียนของเงินในระบบเนี่ยก็ฝืดเคืองนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยสิ่งที่เราจะควรจะเห็นนะควรจะเห็นก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยสามารถที่จะกลับขึ้นมาได้ในระดับเฉลี่ยประมาณ 2.5% นะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมามันร้อนแรงแหละเพราะฐานมันต่ำเนาะแล้วก็ supply มันมีการขาดแคลนเนาะ shortage ทำให้ราคาวัตถุดิบเนี่ยมันสูงขึ้นเช่น lumber price นะครับก็ทำให้ตรงเนี้ยมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาแรงแต่ว่าถ้าจะเห็นให้เศรษฐกิจค่อยๆฟื้นตัวได้จริงๆเนี่ยควรจะเฉลี่ยประมาณ 2.5% ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับที่ทาง BlackRock มองไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเร็วเหมือนที่ตลาดคาดการณ์นะครับทางทีมเนี่ยมองว่าที่ตลาดมองกันอยู่ตอนนี้คือไม่ค่อยเชื่อใจเฟดเท่าไหร่นะไม่ค่อยเชื่อใจคือแบบเดี๋ยวจะโดนหักหลังก็เลยรีบบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว 2022 เขาก็ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเขาก็ taper แล้วนะครับแต่ว่า BlackRock บอกว่าไว้ใจเขาบ้างเถิดนะครับก็ให้เขาทำของเขาไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะขึ้นตามที่เฟดบอกจริงๆก็คือประมาณ 2023 เป็นต้นไปนะครับไม่ยากครับปลายปีนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของจีนเนาะจีนก็มีการ reform ที่ค่อนข้างแบบรุนแรงและก็ดุเดือดอาจจะไม่ถูกใจนักลงทุนต่างชาติสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นสายเทคโนโลยีนะครับแต่ถ้าดูในเชิงพื้นฐานนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของจีนก็สามารถที่จะฟื้นตัวและก็เติบโตได้ดีไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าก่อนวิกฤตโควิดด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จีนเขาเลยใช้จังหวะที่มันยังดีๆอยู่เนี่ยในการทยอยลดมาตรการผ่อนคลายเนาะควบคุม tech sector ไม่ให้มันร้อนแรงจนเกินไป แล้วก็ยังรักษาระดับดอกเบี้ยให้มันน่าสนใจที่พอจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ เข้าไปซื้อบอนด์ของจีนได้นะครับ เพื่อให้เกิดการเติบโตของทั้งนวัตกรรม และก็เรื่องของการ consumption ในและต่างประเทศตามแผน 5 ปีที่เขาวางเอาไว้นะครับ ก็ดูกันไปว่าจะสามารถยืนเป็น short term pain เพื่อ long term gain อย่างที่ BlackRock มองได้หรือเปล่านะครับปัจจัยต่อไปนะครับเรื่องของ green เนาะเรื่องของ carbon net zero นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาทำให้เกิดเห็นการลงทุนใหม่ๆนะครับอย่างที่ BlackRock นำมาคือเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนาะเมื่อทองแดงเปรียบเทียบกับน้ำมันแล้วเนี่ยสิ่งที่ตลาดมองก็คือว่าการเติบโตไปสู่ infrastructure ที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยต้องใช้ copper มากกว่าแทนที่น้ำมันนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยทำให้เกิดมลภาวะเนะแต่ copper เนี่ยเป็นตัววัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดการส่งต่อพลังงานอย่างมี efficient สูงๆได้ โดยเฉพาะพลังงานสะอาดพวก wind turbine พวกโซลาร์เซลล์นะครับ ราคาของวัตถุดิบเหล่านี้มันเริ่มส่งสะท้อนนะครับว่าตรงนี้มีมุมมองที่คนมองเห็นมากขึ้น copper นำไปแล้ว รวมถึงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวผลตอบแทนจากการลงทุนใน infrastructure เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาค private หรือ listed เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในตลาด MSCI World ซะด้วยซ้ำนะครับในช่วง 15 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น BlackRock เลยมองว่าการเติบโตตรงนี้มีภาพมีจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างชัดเจนละคนเริ่มเห็นความสำคัญนะครับแต่ว่ากว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ยประมาณ 30 ปี ระหว่างทางจะมีความไม่แน่นอนมีความผันผวนอยู่ ก็เป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างชัดเจน และก็มีโอกาสการลงทุนเกิดขึ้นอยู่ระหว่างทางมากมายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ Goldman Sachs ออกมาย้ำเหมือนกันนะครับว่า copper is the new oil นะครับก็คือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการที่จะนำไปสู่พลังงานสะอาดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแทนที่น้ำมันที่สร้างมลภาวะนะครับราคาก็พุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับเขามองว่าแบบนี้เรื่องของความต้องการด้วยแล้วก็เรื่องของ supply ที่มันค่อนข้างขาดแคลนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นจุดที่ทำให้ราคามันน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับตรงนี้ มาเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะครับ ทาง BlackRock เนี่ยมองว่าถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะโดนโควิดกันไปเนาะก็ฟุบกันลงไปนะครับ แต่เชื่อว่าแม้ว่าจะมีเรื่องของแรงกดดัน เช่นแรงงานขาดแคลนนะครับ มีเรื่องของภาษีที่ทยอยขึ้นทั่วโลกเนาะ 15% minimum นะครับ ดอกเบี้ยที่ทยอยขึ้นทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจก็สูงขึ้นนะครับ เหล่านี้แต่เชื่อว่าในช่วง 2-3 ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยการกลับมาเปิดตัวเศรษฐกิจกลับมาเริ่มดำเนินเครื่องจักรได้เนี่ยก็น่าจะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถทำไปสู่จุดสูงสุดเมื่อเทียบกับ 2 ปีที่ผ่านมานะไม่ใช่จุดสูงสุดใหม่นะครับแต่ว่าดีขึ้นฟื้นตัวได้นะครับแต่ว่า มุมมองหลังจาก 2 ไตรมาส 3 ไตรมาสนั้นเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นใครลงทุนในหุ้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มดูแล้วว่ากลุ่มไหนเนี่ยน่าจะเริ่มได้ผลประโยชน์จากการเติบโตระยะยาว หรือกลุ่มไหนเนี่ยที่น่าจะมีแรงกดดันมากขึ้นนะครับ BlackRock ก็บอกมาเลยครับว่า tech ยาแล้วก็เรื่องของสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมเนาะน่าจะไปได้ดีต่อนะครับ กลุ่มที่น่าจะมีประเด็นกดดันก็คือเรื่องของกลุ่มที่ใช้แรงงานเยอะๆเนาะเช่นการท่องเที่ยวภาคบริการ แล้วก็พวกกลุ่มที่เป็นห้างค้าปลีกอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีออนไลน์มีอีคอมเมิร์ซเข้ามาทำแย่งตลาดไปนะครับ อันนี้ก็ดูกันดีๆกำไรสูงสุดใหม่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เป็นเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ประเด็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับก็คือว่า BlackRock เขาก็มีการติดตามความเสี่ยงในเชิงของ geopolitics นะทั่วโลกนะครับว่าจะมีการทะเลาะมีสงครามมีเรื่องของการกีดกันทางการค้าคว่ำบาตรอะไรกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าความเสี่ยงของโลกนะครับอยู่ในจุดที่เรียกว่าต่ำสุดนะครับในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่เราผ่านโควิดกันไปเนาะผ่านการเลือกตั้งของสหรัฐไปนะครับปัจจุบันนี้สถานการณ์ค่อนข้างสงบเงียบนะครับอาจจะด้วยว่า pandemic เนาะทำให้คนออกมาทะเลาะชุมนุมกันไม่ได้นะครับตอนนี้ถือว่าต่ำมาก แต่ว่าสิ่งที่ BlackRock มองไว้ว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงในช่วงถัดไปก็คือเรื่องของ Cyber Security นะครับเพราะว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยถ้าจะกลับมากีดกันทางการค้าอีกรอบนึงเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องของ tech นะครับเรื่องของ supply chain ของ tech ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทรัพยากรนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยน่าจะมีการแบ่งขั้วมากขึ้น มันก็น่าจะเกิดเป็นสงครามที่เป็นเชิงเทคโนโลยีนะครับหรือ Cyber Security ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงอนาคตข้างหน้านี้นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการสรุปมุมมองเนาะก็มีทั้งสั้นกับยาวเนาะถ้าสั้นก็เป็น 6-12 เดือนนะครับถ้าเป็นยาวก็คือยาวไปเลยระดับ 5 ปีนะครับมาดูมุมมองระยะยาวก่อนนะครับระยะยาวเนี่ยคือทาง BlackRock ก็ยังมองว่ายังไงหุ้นก็ควรจะมานะครับแล้วก็ underweight ตัวที่เป็นตราสารหนี้นะครับจากอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงต่ำอยู่นะครับในช่วง 3 ปีข้างหน้านี้นะครับตัวหุ้นเนี่ยน่าจะได้ไปต่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีแรงกดดันจากเรื่องของ valuation ที่ค่อนข้างตึงตัวนะครับแต่ว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ ในธีมใหม่ๆ ในเทรนด์ใหม่ๆ เข้ามาทำให้เกิดโอกาสการลงทุนในหุ้นมากกว่าตราสารหนี้นะครับไปดูระยะสั้นนะครับ 6-12 เดือนนะครับก็คืออย่างที่มองกันนะครับว่าสหรัฐเนี่ยvaluation ค่อนข้างเต็มเนาะราคามันขึ้นมาสูงและ upside อาจจะจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ BlackRock แนะนำก็คือว่าการฟื้นตัวมันควรจะกระจายออกไปที่ภูมิภาคอื่นบ้างนะครับแล้วก็ไปอัปเกรดตัวยุโรปนะครับกับตัวญี่ปุ่นนะฮะนี่ฮะญี่ปุ่นนะครับที่มีการวัคซีนที่ฉีดได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับมีความคืบหน้าดีนะครับโดยเฉพาะหุ้นยุโรปเนี่ยถือว่า valuation ค่อนข้างต่ำนะครับยังไม่ได้แพงมากจนเกินไป สามารถโยกย้ายเงินลงทุนไปเข้ายุโรปได้นะครับ downgrade Asia กับ emerging market นะครับจริงๆเขาเชียร์มาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเชื่อว่ามาตรการที่เข้มงวดของจีนเนาะประกอบกับการลดมาตรการผ่อนคลาย แล้วก็รวมถึงตัวที่เป็น วิกฤตตัวโควิดที่ยังไม่จบดีเนี่ยทำให้มุมมองของ BlackRock อาจจะมองตัว Asia กับ Emerging Market มีแรงกดดันในระยะสั้นนะครับ 6 เดือนถึง 1 ปี แต่หลังจากนั้นเนี่ยทาง BlackRock ก็ยังมองว่าจีนน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในเศรษฐกิจโลกได้อยู่อีกขาหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนะครับมุมมองระยะสั้นของ BlackRock เนี่ยผมคิดว่าผูกอยู่กับเรื่องของ valuation ค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นเรื่องระยะสั้นเนาะปัจจัยมันยังไม่ได้เปลี่ยนมากมายนักนะครับ มันก็เป็นเรื่องของราคาว่าตรงไหนมี upside ตรงไหนหุ้นยังถูกอยู่ก็หมุนเงินลงทุนไป allocate กันไปนะครับ ไม่ใช่ปัจจัยในเชิงพื้นฐานซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครลงทุนด้วยพื้นฐานเนี่ยอาจจะมองตรงนี้เป็นตัวประกอบในการตัดสินใจเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึงขั้นต้องแบบโอ้โหขายกอง EM ไปซื้อยุโรปหมดเลยนะครับ อันนั้นก็จะเสี่ยงไปนิดนึงนะครับ เป็นปรับนิดๆหน่อยๆ เอาไว้เป็น rebalancing ก็ได้เหมือนกันนะครับ มุมมองตราสารหนี้นะครับก็downgrade US นะครับแน่นอนว่าดอกเบี้ยมันต่ำเนาะ ทาง BlackRock ก็เลยมองว่าถือหุ้นน่าจะคุ้มกว่านะครับในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้านี้นะครับ รวมถึง downgrade ตัวที่เป็น High Yield กับ EM นะครับ Emerging Market Bond ด้วยนิดนึงนะครับ เพราะมองว่า valuation เริ่มตึงตัวและ spread เริ่มแคบแล้วนะครับ ถือหุ้นน่าจะดีกว่านะครับ เพราะมุมมองโดยรวมของเขาเนอะในระยะยาวเนี่ยตัวตราสารหนี้เขาเป็น underweight นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นได้นะฮะ downgrade ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ไปถือ equity ที่เป็น asset class อื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็สรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทุน mid year ของ paper BlackRock นะครับว่าเขามีมุมมองยังไง กล่าวโดยสรุปก็คือว่ายังค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะถอยหุ้น US ไปกระจายหุ้นกลุ่มอื่นมาก เช่นยุโรปกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ลดความร้อนแรงของหุ้นกลุ่มที่เป็นจีนกับ emerging market นิดนึงนะครับในช่วงสั้น แต่ระยะยาวยังถือได้อยู่ แล้วก็ไปเน้นที่ธีมของ infrastructure แล้วก็พลังงานสะอาดมากขึ้น น่าจะมีการเติบโตได้ มีโอกาสการลงทุนได้ในระยะยาวนะครับ ตราสารหนี้ยังคง underweight นะครับ ดอกเบี้ยยังต่ำถือหุ้นน่าจะคุ้มกว่านะครับ ส่วนอื่นๆก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ สิ้นปีเรามาดูกันอีกทีว่า tactical กับ strategy ของเขาเนี่ยจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรวจการบ้านกันไปเรื่อยๆ ถ้าท่านมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์คุยกันนะครับ เพิ่มเติม paper อยากให้อ่านตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจอกันคราวหน้าจะเป็นเรื่องใดติดตามได้ที่ Phongthorn TV ที่นี่ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ